สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราเจอกันแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่ว่า มันเล่นแล้วมันจะได้รับเหรียญนะครับผมนะ เล่นแล้วได้รับเหรียญนะผมเกมนี้เป็นเกมแนว FPS นะเกมยิงอะนะเกมยิงนะครับผม ก็ เหรียญที่ได้จากเกมเกมนี้นะครับ ก็จะได้เหรียญเป็น KBOX นะครับ ก็แปลว่า killbox นะครับ นะ killbox <laughs> นะ KBOX นะครับผม ก็ตัวย่อของชื่อเกมนี่แหละนะครับผม เกมนี้นะครับผมจะมีโหมดให้เล่นหลายโหมดหลายแมปนะผมแล้วก็สามารถนำ เหรียญที่ได้นะครับผมไปสุ่มของในเกมในอนาคตตอนนี้ เกมไม่ได้มีถึงขั้นนั้นหมดนะครับผม คือมันยังล็อกอยู่นะครับผมมันก็จะมีกล่องที่สามารถสุ่มไอเทมได้นะครับผม กล่องสุ่มไอเทมเนี่ย นะครับผมแล้วก็มีโหมดต่างๆมีปืนสวยๆอะไรพวกนี้นะครับสุ่มได้จากกล่อง ซึ่งเราต้องมีการซื้อขายกันในตลาดเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งมันจะแบ่งระดับเป็นสีนะเห็นไหมกล่องเขียวกล่องฟ้ากล่องม่วงกล่องแดงกล่องเหลืองกล่องทองอาวุธทอง นะครับผมซึ่งมันน่าเล่น ผมมองแล้วว่าเกมนี้มันน่าเล่นนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม นะ สำหรับเกมนี้นะครับสามารถเก็บเหรียญได้เช่นกันนี่ครับผมเหรียญอันนี้เหรียญที่ผม ยังไม่ได้เก็บนะครับผมพอทุกๆ3ชั่วโมงเดี๋ยวเราเก็บให้ดูกันนะครับ นะผมเนี่ยเหลือ4นาทีผมจะได้เก็บอีกรอบหนึ่ง นะครับ4นาทีผมได้เก็บอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง เราอะ สามารถ ยังไง แอดกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยคือกระเป๋า ของ MetaMask นะครับผมเจ้าหมาส้มนะครับผมแอดกระเป๋าเนี่ย Connect to Wallet นะครับผมนะ ก็แอดกระเป๋าไปหมาส้มนะครับประมาณนั้นตอนนี้ยังไม่มีการที่แบบ เพิ่มอะไรกันไปได้นะครับผมเนี่ย เลขมาแล้ว เนี่ย ยังไม่สามารถป้อนเลขกระเป๋าได้ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดใช้คำว่ายังไม่เปิดตอนนี้ผมก็เก็บเหรียญไว้ประมาณ 5 จุดกว่านะครับผมก็ได้จากการเนี่ยล็อกอินเนี่ยแหละครับ ได้จากการล็อกอินเนี่ยนะครับผม ซึ่งตัวเกมเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันสักเกม2เกมนะครับซึ่งเนี่ยหน้าเว็บในอนาคตนะเดี๋ยวผม refresh ให้ดู นะครับผมเนี่ยมันจะมีแบบกล่อง AirDrop นะไม่พอมันยังมีกล่องสุ่มเนี่ย จะได้ปืนลายต่างๆเห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวเราลองรีใหม่อีกครั้ง ว่ามันจะซ้ำกันไหม นะครับผม เปิดดู เห็นไหมปืนลายไม่ซ้ำครับเหมือนเอาปืนหลายกระบอกมาผสมเป็นปืนเดียวกัน นะครับผมดู เนี่ยทองแดงทอง สีน้ำเงินสีเขียวนะผมเหมือนทุกกล่องมารวมกัน นะ ในอนาคตผมมองว่าเขาจะแบบทำ skin ได้นะครับผมผู้เล่นสามารถทำ skin แล้วแบบมีการซื้อขายเป็นเหรียญกันเนี่ยนะ ก็วนกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เกมว่ามันจะสนุกแค่ไหนหรือว่าเล่นแล้วมันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าจอเกมแล้วนะครับหน้าจอเกมเดี๋ยวเราค่อย แปะลิงก์โหลดทีหลังดูครับเกมลื่นนะเกมลื่นแต่เสียดายตรงแบบตรงโปรแกรม นะครับที่รองรับถ้าให้ดีเล่นบนมือถือน่าจะดีกว่าเพราะว่าโปรแกรมที่รองรับเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ อะไร ยังไม่มีโปรแกรมที่แบบรองรับและมีปุ่มเซตมาให้แล้วแบบสามารถเลื่อนเมาส์ได้คล่องนะตอนนี้เราก็เล่นแบบลำบากแหละแต่ถ้าคือมาเล่นให้ดูก่อนถ้าเล่นในมือถือเราจะเล่นง่ายมากนะเหมือนเล่นเกมธรรมดาเลยเหมือนเล่น PUBG เลยนะ Free Fire เลยพวกนี้เลย นะผมตอนนี้ เดี๋ยวเราเล่นบนคอมเพราะว่าเราจะอัดคลิปบนคอมเพราะในมือถือมันจะ lag เกินไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมเดี๋ยวเราดูก่อนอีเวนต์ วันนี้เรายังไม่ได้เคลียร์นะครับผมนะ เล่นโหมดทีมไป3ครั้งเราเล่นต้องเล่น9ครั้งเพื่อรับ30เพชร30เพชร login วันนี้เราได้ของไปแล้วนะครับผมนี่ ไอเทมนะครับผมจะเป็นกำหนดวันและกำหนดชั่วโมงนะเส้นส่วนใหญ่นะผมอนาคตเราต้องซื้อครับ ซื้อนะครับผมปืนธรรมดาก็มีน่าจะมีราคาค่อนข้างจะสูงแต่เราก็สะสมไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมเพื่อเล่นในอนาคตนะเผื่อจะเราจะไม่ได้ลำบากนะครับผม นะผมเพราะว่า จากที่ดูแล้ว นะครับผมปืนเราเนี่ยมีโอกาสถือแค่ธรรมดาถ้าเราจะใช้ skin เราต้องใช้เหรียญแน่เลยแล้วก็การสุ่มกล่องนะผมแล้วก็มันจะมีแรงถีบแรงดีดแล้วก็ยิงแรงอะไรพวกนี้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หูฟังก่อนนะครับผม โอเค นะครับตอนนี้เราพร้อมแล้วพร้อมที่จะไปลุยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราลองโหมด rank เราไม่เคยลง battle เราลงแล้วลง rank เราลงสักครั้งดีไหม เราไม่มี item เขาบอกว่าโอเคลงไม่ได้ battle เราลงได้นะครับ นี่ครับ เราก็ random สุ่มไปเลยนะครับ เราเข้าทีมแล้วครับ โอ้โห map นี้โคตรยาก map นี้เล่นยากครับ บอกเลยเล่นยาก นั่นไงแลกกัน โอ้ มันอยู่กลางลานเลยเหรอ เดี๋ยวอยู่ข้างบนหนึ่งตัว โอ้โอ้โอ้ โอเคครับชูบูเคล อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมีสไนมีสไน โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหยากยากยากเหมือนเราเอียงตามไปด้วย ถ้ามีสไนเราลำบากนะเนี่ย อีกฝ่ายโอ้โย โอ้ยเลงไม่ได้นะ ผมบอกแล้วมันบังคับยากครับบังคับยาก นะครับผม อ๋อทางออกมันมีทางเดียวเนาะ เฮ้ยมุมพอดีเลยอ่ะตรงนั้น มุมพอดีเลยอ่ะเราโดนยิงพอดี มุมมันได้อ่ะ โอ้โอ โอ้เพียบ ตอนนี้ปุ่มบางปุ่มมันยังใช้ไม่ได้ครับเราต้องถ้าดีต้องเล่นในมือถือดีที่สุดนะ บ้านผมเรียกว่าจอปากรูอะนะผมโอ้ย มุมนี้ข้างบนจะมองไม่เห็นเราเว้ย อุ้ยมันจะโดนสองแบบนี้เลยเวลายืนซ้อนอ่ะเราจะไม่แบบเห็นไม่ทัน อาจจะมีเรื่องปิงมาเกี่ยวข้อง นะครับผมตอนนี้29 26นะครับผมเสี่ยงมาก เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เหลือ3วินนะครับ3ตัว3ตัว โอ้2ตัว เอาวะ เอาวะ ตำรวจสู้ๆ เย่ชนะแล้ว เนี่ยกากเลยเนี่ย นะผมเราบังคับยากนะบังคับยากนิดนึง ก็ประมาณนี้ รับรางวัลอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผมเกมนี้ มันยังไม่มีการแบบซื้อขายอะไรที่แบบ หรูๆอ่ะนี่ได้ปืนมา6ชั่วโมงฮะ มันจะปลดล็อกสุ่มอะนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับผม เนี่ยมันจะมีหลายอย่าง ใช้มีดเอยอะไรเอยนะครับผมนะ เนี่ยอันนี้ที่ปลดล็อกไปแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบปลดล็อกเป็นขั้นด้วยนะ1 2 3นะผมขึ้นไปเรื่อยๆนะ4 5อะไรพวกนี้มันจะเพิ่มระดับความยากความสูงอะไรเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะครับผมนะปลดล็อก นะครับผมอันนี้ก็ผมมาเล่นให้ดูกันนะสำหรับใครสนใจเนี่ยก็ ลองโหลดมาเล่นได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมทั้ง Contract นะครับผมของกระเป๋า MetaMask นะครับผมแค่ใส่ import token นะครับผมใส่เลข contract มันก็generate เองแล้วก็ import นะผม add เข้ากระเป๋า MetaMask ได้เลยนะครับผมส่วนเหรียญยังถอนไม่ได้ตอนนี้เรามีอยู่5เหรียญแล้ว นะครับผม5เหรียญอย่างที่เห็นนะครับผม เนี่ย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะครับกับผมโกบอยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมีเกมอะไรมาเล่นกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ